นะครับกับหลวงพี่แพทหรือว่า
ครับ
Power Pat วรยศบุญทองนุ่มครับนัก
อืม
ค่ะ
ร้องหนุ่มค่ายข้าวสารเอนเตอร์เทนเมนต์หลังเข้าพิธีอุปสมบทอย่างเรียบง่ายเมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ
อ่า
ณวัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหารได้รับฉายาทางธรรมด้วยนะครับชื่อว่ากิตติยโส
แปล
อืม
ซึ่ง
ว่า
ไม่ทราบครับเขาไม่ได้บอกมาครับผม
โอเคโอเคโอเค
นะฮะ ไม่กล้าแปลเองนะครับ
ครับ
กำหนดของหลวงพี่แพทเนี่ยในการอุปสมบทนะครับเพื่อทดแทนบุญบิดามารดานะครับและศึกษาพระธรรมเป็นเวลา สิบห้า วันนะครับซึ่งต้องบอกว่าหลังจากที่หลวงพี่แพทเนี่ยเข้าสู่ร่มกาสาวพัสนะครับได้ปฏิบัติตามกิจของสงฆ์คือการบิณฑบาตตอนเช้า
อืม อ่
ก็จะมีภา
อ๋อ
า
พน่ารักน่ารักคอยอัปเดตให้แฟนคลับได้ชมจาก ไอ จี ของคุณอาของหลวงพี่แพทนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็เรียกว่ามีภาพประทับใจนะฮะโดยน้องไมค์ TeamKidsDee นะครับเห็นว่าหลวงพี่แพทเนี่ยเดินบิณฑบาตแต่ก็มีน้องหมาคอยเดินตามหลวงพี่แพทอยู่ตลอดนะครับ
อืม นั่น
เฮ้ย
ซึ่งเห็นถึงความ
ไง
น่ารัก
เมตตาและอ่อนโยนน่ารักมากๆหลายคนดูแล้วก็ยิ้มน้องหมาพี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันครับน้องพลอย
น้องหมาชื่ออะไรคะ
ต้องไปอ๋อพี่รู้แล้วพี่รู้แล้ว
อะไร
ชื่อนิวหนวด
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่ได้ อันนี้ตัวขาว
เอาจริงเหรอ
เออ
ถ้าชื่อนิวหนวดต้องแบบดำๆหน่อยใช่ไหม
คล้ำคล้ำ
รายการนี้ต้องบอกว่าร้ายมากนะครับใคร
ราย
คือ
ไม่อยู่นี่
มาก
คือถ้าไม่มาคือต้องแทงข้างหลังกันเลยอะฮะ
จริงจริง
ต้องบอกว่า
แซวแซว
เรียกว่าอนุโมทนาบุญแล้วก็เห็นภาพประทับ่ใจกับหลวงพี่แพทด้วยนะคร
ใช ค่ะ
ใช่แล้ว
ับ
อนุโมทนาบุญนะคะ
นะครับหลวงพี่เพชรแกอ่าหลวงพี่เพชรแกตั้งใจนะ
ใช
ครับ
เพราะว่าตอนที่เปิดแบบซิงเกิลตอนที่แบบว่าอ่าปล่อยซิงเกิลต้องคำสาปตอนนั้นพี่บอย
่
อ่าใช่
อืม
ก็ไปเป็นพิธีกรก็ได้คุยกันบอกว่าเออท่านตั้งใจจริงๆที่จะแบบอุปสมบทนะครับ
อ๋อ ครับ
ใช่
ก็ขออนุโมทนาบุญอีกรอบหนึ่งจากทีมงานของเมาส์เสด็จเจ็ดสีด้วยนะคร
คร
ค่ะ
ับ
ับ